สวัสดีค่ะผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะสวัสดีในช่วงเดือนสิงหาคมกลับมาพบกับแม่มดน้อยเช่นเคยสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไปนะคะซึ่งแม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลักการดูดวงในลักษณะแบบนี้นะคะคำทำนายจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้นเป็นเรื่องธรรมดาแม่มดน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะดูดวงเอาไว้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยากให้ตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงให้เยอะๆอย่าให้หัวใจลวงคำทำนายและที่สำคัญอย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะช่วงเดือนนี้แม่มดน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะโฟกัสไปที่ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินให้มากๆนะคะในเรื่องของการเงินของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นั้นนะคะมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะไพ่9เหรียญนะคะไพ่7เหรียญนะคะไพ่ Kings of Pentacles เนี่ยนะคะกษัตริย์ถือเหรียญแล้วก็ไพ่6เหรียญขึ้นมาแม่มดน้อยมองว่าสัญญาณทางด้านเรื่องของการเงินของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นั้นดีมากกว่าเดิมแล้วไพ่9เหรียญเนี่ยนะคะกับไพ่ Kings of Pentacles เนี่ยนะคะเป็นการเงินนะคะก้อนใหญ่ดังนั้นถ้าใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะไม่ว่าจะรอในเรื่องของเงินตกเบิกนะคะในเรื่องของมรดกตกทอดหรือว่าไปขอสินเชื่อกับทางธนาคารเอาไว้ นะคะแม่มดน้อยมองว่าความสำเร็จของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้แหละนะคะไพ่9เหรียญ7เหรียญขึ้นมานะคะความขยันขันแข็งความอดทนของเราจะทำให้เราไม่มีวันจนอยากจะรวยมากอยากจะเฮงมาก นะคะอยากจะประสบความสำเร็จมากๆก็ต้องลุกขึ้นมานะคะแล้วก็ลงมือทำไพ่หมายเลข7เนี่ยนะคะเป็นไพ่ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์อยู่แล้วกว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างนะคะไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่ายต้องแลกด้วยนะคะความขยันความอดทนหยาดเหงื่อแรงกายของเราแต่จำไว้เถอะว่านะคะความสำเร็จของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์จะเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนเสมอดังนั้นถ้าใครที่กำลังท้อในชีวิตนะคะลุกขึ้นมานะคะจักรวาลเขานะคะเปิดโอกาสให้กับคุณแล้วนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้งานใหม่คุณมีโอกาสนะคะที่จะได้ค้นพบ ช่องทางการทำมาหากินในรูปแบบใหม่ๆที่ทำให้คุณนั้นมีโอกาสก้าวหน้าในชีวิตการค้าการขายที่ซบเซามานานนะคะก็จะมีสัญญาณที่ดีขึ้นจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมากขึ้นไพ่6เหรียญขึ้นมาแต่ถ้าใครนะคะต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินจากใครสักคนหนึ่ง6เหรียญนะคะไพ่9เหรียญไพ่ The Hierophant ขึ้นมาเนี่ยนะคะจะมีคนเมตตาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณแต่ในทางกลับกันไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือจากผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้ข้อสังเกตของไพ่6เหรียญถ้าที่ผ่านมานะคะมีใครกู้หนี้ยืมสินยืมเงินคุณไป นะคะแล้วยังไม่ได้คืนนะคะลองกลับไปไถ่ถามหนี้สินเก่าๆดูนะคะเพราะว่ามีโอกาสนะคะที่จะได้หนี้สินเก่าๆคืนมาอยู่บ้างนะคะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้น มีเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะช่วงนี้นะผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์สัญชาตญาณของเราค่อนข้างจะแม่นยำนะคะไพ่ดวงตาที่3ขึ้นมาเนี่ยฝันแม่นด้วยนะคะอยากจะให้เชื่อในสัญชาตญาณแล้วก็ลางสังหรณ์ของเราให้มากๆนะคะในเรื่องของโชคลาภทางด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยมีเข้ามาบ้าง เล็กๆน้อยๆนะคะแต่โชคลาภโดยทั่วไปแม่มดน้อยมองว่าจะมาจากน้ำพักน้ำแรงของเราซะมากกว่านะคะการงานในช่วงเดือนนี้ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะคะการงานค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยนะคะแต่ขอให้อดทนนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราทำอยู่จะทำให้เรานั้นมีโอกาสก้าวหน้าในชีวิตนะคะไพ่ Queen of Wands เนี่ยนะคะไพ่ Queen of Swords ขึ้นมาเนี่ยในช่วงปลายเดือนระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดหนึ่งนะคะความหัวร้อนความใจร้อนของเรานะอาจจะทำให้เราไปกระทบกระทั่งกับผู้คนรอบข้าง นะคะไพ่หมายเลข4ถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันดีขึ้นแล้วเพียงแต่ว่านะคะหลายๆคนยังมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างยังไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดการเอาไว้นะคะสถานการณ์ที่เป็นอยู่ยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจลักษณะของไพ่สี่ถ้วยเนี่ยจักรวาลบอกว่าให้พยายามปล่อยวางให้มากๆนะคะไม่มีอะไรนะคะที่ได้ดั่งใจเราทุกอย่างหรอกให้เราเลือกนะคะที่จะมองลักษณะของไพ่สี่ถ้วยนะอุปสรรคของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงเดือนนี้จะอยู่ที่ในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเรานะคะในเรื่องของเคราะห์หนักๆนั้นไม่ได้มีอยู่แล้วนะคะเพียงแต่เราปรับสมดุลในเรื่องของอารมณ์ของเราให้ได้ก็พอนะคะ ไพ่ The Hierophant เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองทำให้ตัวเราแคล้วคลาดจากภยันอันตรายใดๆทั้งปวงถ้าใครนะคะที่นะคะมีโรคภัยไข้เจ็บนะแล้วรักษาไม่หายจะมีโอกาสได้พบแพทย์ที่ดีนะคะโรคภัยที่ไข้เจ็บที่นะคะที่ผ่านมารักษาเหมือนกับรักษาไม่ถูกโรครักษาไม่ถูกทางแต่ในช่วงเดือนสิงหาคมจะได้พบแพทย์ที่ดีทำให้โรคภัยไข้เจ็บที่มีเนี่ยนะคะทุเลาเบาบางลงสุขภาพของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของระบบสายตาทั้งหมดนะคะรวมถึงในเรื่องของลำไส้นะคะการย่อยอาหารอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในเรื่องของโรคกระเพาะแล้วก็ในเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะการเดินทางไกลๆจะนำมานะคะซึ่งโชคลาภ เดี๋ยวแม่มดน้อยนะคะขอพลังงานจากจักรวาลว่าจักรวาลมีสิ่งใดอยากจะบอกกับผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์บ้างนะคะไพ่1ใบมาแล้ว ไพ่ใบนั้นก็คือนะคะการเตรียมตัว จักรวาลบอกว่านะคะ ช่วงเวลาของการเดินทางใกล้เข้ามาแล้วทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหันอย่ามองข้ามที่จะเตรียมตัวให้พร้อมเสมอไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงแต่ดูโดยรวมแล้วนะคะตามพลังงานของไพ่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอย่างหนึ่งอย่างใดก็ไม่ควรที่จะประมาทในการดำเนินชีวิตนะคะไพ่ The Hierophant ขึ้นมาเนี่ยนะคะ6เหรียญขึ้นมาเนี่ยถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์พอมีเวลาอยากจะแนะนำให้สร้างบุญสร้างกุศลนะคะทำบุญกับวัดกับวากับพระภิกษุสงฆ์ใส่บาตรให้ทานผู้ยากไร้ก็ได้นะคะหรือว่าหาเวลาไปกราบไหว้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์องค์ใดก็ได้นะคะที่เพื่อนๆนับถือและก็ศรัทธานะคะขอพรพระองค์ท่านถึงความสำเร็จเมื่อสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลด้วย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะแม่มดน้อยมองว่าทั้งตัวคุณนะคะแล้วก็ตัวคู่ครองของคุณต่างฝ่ายต่างก็วุ่นๆอยู่กับนะคะในเรื่องของการงานการเงินทำให้ในเรื่องของชีวิตคู่นะคะมันจะขาดความหวานไปเยอะเลยนะคะถึงแม้ว่านะคะงานจะเยอะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะจะเยอะมากแค่ไหนคำว่าชีวิตคู่ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ เอาอกเอาใจกันบ้างนะคะอย่าลืมเติมความหวานให้กันและกันบ้างนะคะ ไพ่หมายเลข4ถ้วยขึ้นมาเนี่ยแต่หลายๆคนมีความรู้สึกว่านะคะชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวเหมือนเดินทางมาถึงจุดอิ่มตัวแล้วแหละนะคะไพ่4ถ้วยหมายถึงความรู้สึกนะคะเบื่อเบื่อหน่ายๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนกับคนในครอบครัวตัวคู่ครองนะคะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะมันหงุดหงิดไปหมดใครพูดอะไรเหมือนกับมันก็ไม่ค่อยเข้าหูซะด้วยนะคะมีในเรื่องของการกระทบกระทั่งอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้นะคะหนักหนาอะไรมากมายท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะเคลียร์กันได้ในที่สุดแต่ในเรื่องของชีวิตคู่แม่มดน้อยมองว่าหลายๆคู่เหมือนชีวิตรักน่ะมันขาดในเรื่องของความหวานจริงๆนะคะกลับมานะคะโฟกัสในเรื่องของนะคะชีวิตคู่บ้างนะคะเอาอกเอาใจกันบ้างนะคะไปเที่ยวกันบ้างก็ได้นะคะพูดจาดีๆต่อกันบ้างนะคะสิ่งเหล่านี้จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณดีขึ้นนะคะแต่ถ้านะคะใครที่นะคะ รอคอยในเรื่องของการได้บุตรนะคะใช้ชีวิตคู่มานานแล้วเนี่ยนะคะยังไม่ นะคะมีบุตรสักทีเนี่ยไพ่ The Hierophant ขึ้นมาในจักรวาลนะคะท่านบอกว่าหาเวลาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือและก็ศรัทธาก็ได้นะคะขอพรจากพระองค์ท่านคุณมีโอกาสที่จะสมปรารถนา นะคะในเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่างหนึ่งอย่างใดก็ควรที่จะใช้นะคะวิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังให้มากๆสี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยจักรวาลบอกว่าไม่มีใครที่ได้ดั่งใจเราทุกอย่างนะคะบางครั้งนะคะเราเลือกที่จะมองนะคะปิดตาสักข้างหนึ่งนะปิดหูสักข้างหนึ่งนะคะแล้วก็อะไรที่ปล่อยวางได้ปล่อยนะคะ ก็จะทำให้นะคะชีวิตของเรานั้นนะคะมีความสุขมากขึ้นด้วย สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของคุณน่ะนะคะเดือนสิงหาคมไม่ได้มีอะไรมากมายเลยเพียงแต่คุณอาจจะมีความรู้สึกนะคะลึกๆในใจว่าคนรักเขาไม่ค่อยใส่ใจเขาไม่ค่อยสนใจตัวคุณไพ่สี่ถ้วยหมายถึงนะคะความรู้สึกเบื่อเบื่อนายๆนะคะความรู้สึกหงุดหงิดนะคะไม่ได้ดังใจนะคะเหมือนกับคนรักไม่ได้ดังใจคุณ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้นะคะไม่น่าแปลกใจนะตรงตำแหน่งคนรักเป็นลักษณะของไพ่7เหรียญนะคะไพ่7เหรียญเนี่ยแม่มดน้อยมองว่านะคะคนรักของคุณเขามีบางสิ่งบางอย่างที่เขากำลังโฟกัสอยู่นะคะเหมือนเป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆนะคะซึ่งเขาอาจจะให้ความสำคัญในเรื่องนั้นนะคะมากกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกนะคะน้อยใจอยู่บ้างนะคะก็ต้องปล่อยเข้าไปสักเดือนหนึ่งนะคะไม่มีใครที่ได้ดั่งใจเราสักทุกอย่างหรอกนะคะแต่อีกบางส่วนน่ะนะคะสี่ถ้วยตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่6เหรียญน่ะมีความรู้สึกว่านะคะในความสัมพันธ์น่ะคุณเป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียวนะคะคุณให้เขามากเหลือเกินนะคะแต่สิ่งที่เขาให้คุณกลับมานั้นน่ะมันน้อยเหลือเกินจนทำให้หลายๆคนน่ะกลับมาคิดทบทวนว่านะคะคุณควรจะไปต่อกับคนคนนี้ดีหรือเปล่านะคะไพ่โฮนี่ออนขึ้นมาเนี่ยนะคะจักรวาลบอกว่าใจเย็นก่อนนะคะในช่วงเดือนนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรจะดีกว่านะคะจักรวาลบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะว่าจะอยู่ต่อนะคะหรือว่าจะไปนะคะเพียงเพราะว่านะคะเรามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดั่งใจอย่าเพิ่งตัดสินใจในเวลาที่คุณรู้สึกโกรธรู้สึกว้าเหวรู้สึกเหงานะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะเมื่ออารมณ์ของคุณนั้นยังไม่คงที่ให้ใจเย็นก่อนนะคะจักรวาลบอกว่าใจเย็นก่อนนะคะปล่อยเขาไปสักเดือนหนึ่งนะ passion ขึ้นมาเนี่ยนะคะจริงๆแล้วในความสัมพันธ์ของคุณน่ะนะคะมันยังมีความรักอยู่มันยังมีในเรื่องของความหลงอยากไหลอยู่นะคะเพียงแต่ว่านะคะช่วงเดือนนี้น่ะดูแล้วคนรักเขาอาจจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาโฟกัสมากกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์จริงๆนะคะปล่อยนะคะไปสักเดือนหนึ่งก่อนไพ่หมายเลข82เนี่ยนะคะกับไพ่ The Hierophant เป็นลักษณะของดวงตาที่3แต่ถ้าใครที่นะคะมีความรู้สึกว่านะคะคนรักของเรานะเขามีความลับนะคะหรือว่าคุณสงสัยหรือว่าอยากจะรู้นะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะจักรวาลเขาจะเปิดให้คุณได้รับรู้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาจะบอกคุณนะคะโดยผ่านทางสัญชาตญาณลางสังหรณ์ของคุณบางคนฝันแม่นด้วยนะคะแต่ถ้าอีกบางส่วนบอกว่าแม่มน้อยมันเหนื่อยจริงๆนะคะในความสัมพันธ์น่ะ มันเหนื่อยมากๆน่ะมันไม่อยากจะไปต่อจริงๆนะจริงๆแล้วจักรวาลเขาอยากให้คุณนะคะ เหมือนกับประวิงเวลาในเรื่องของการตัดสินใจนะแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะมันมีไพ่ Wait for the one ขึ้นมานะซึ่งมีความหมายว่ารอคอยคนที่ใช่นะคะคุณอาจจะนะคะไม่เป็นไรถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ นะคะรอคนที่ใช่กว่าให้เขาเข้ามาในชีวิตของเราก็ได้ สำหรับคนโสดนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมแม่มดน้อยอยากจะบอกกับผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ว่านะคะอยากให้โฟกัสไปที่ในเรื่องของการงานการเงินให้เยอะๆเลยนะคะในช่วงเดือนนี้นะเรื่องความรักของคุณนั้นมีเข้ามาแต่ยังไม่โดดเด่นเท่ากับเรื่องของการงานแล้วก็ในเรื่องของการเงินความรักเป็นลักษณะของไพ่สี่ถ้วยในช่วงที่ผ่านมาน่ะไม่ใช่ว่าไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะมีคนเข้ามานั่นแหละเพียงแต่นะคะคนที่เขาเข้ามายังไม่ตอบโจทย์ยังไม่ตรงใจดูแล้วยังไม่ตรงสเปคของคุณไพ่สี่ถ้วยบางคนเป็นคนที่ช่างเลือกนะคะเหมือนกับว่านะคะคนที่เขาเข้ามาถ้ามันยังไม่ถูกใจจริงๆคุณก็พร้อมที่จะเป็นโสดนะคะคุณก็พร้อมนะคะที่จะรอคนที่ใช่จักรวาลบอกว่าไม่เป็นไร passion ขึ้นมา wait for the one ขึ้นมาเนี่ยรอคนที่ใช่ก็ได้ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะคะไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบหรอกนะคะแต่จักรวาลเขายังไม่อยากให้คุณยอมแพ้แล้วก็ถอดใจในเรื่องของความรักนะคะที่ผ่านมาน่ะคุณอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ที่นะคะมันร้ายๆเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีคุณภาพเข้ามาจริงๆนะคะแต่จักรวาลบอกว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะในอนาคตอันไกลเนี่ยแหละไม่นานหรอกนะคะคุณจะมีโอกาสได้พบเจอใครสักคนหนึ่งนะคะที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณมากๆไพ่ The Hierophant กับไพ่หมายเลข 82 ขึ้นมาเนี่ยลางสังหรณ์ของผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะคะบางคนฝันแม่นด้วยบางคนอาจจะนะคะฝันถึงใครสักคนหนึ่งที่คุณไม่เคยรู้จักนะคะคุณไม่เคยเห็นมาก่อนนะคุณไม่แน่ใจว่าคนคนนี้นะมีตัวตนอยู่แค่ในความฝันของคุณหรือเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะคะไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยเหตุบังเอิญหรอกบางคนนะฝันถึงนะคะคนที่เรามีโอกาสที่จะพบเจอในอนาคตข้างหน้าดังนั้นนะคะอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานต่อจักรวาลขอให้นะคะ คนที่นะคะคุณปรารถนาที่จะเจอนั้นให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะไพ่หมายเลข 82 เนี่ยนะคะบางครั้งน่ะนะคะคนที่เขาเข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีสายใยที่ผูกพันกันกับคุณนะคะคุณจะรู้โดยสัญชาตญาณแล้วก็ลางสังหรณ์ของคุณเองว่าคนที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณนั้นเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆหรือเปล่าดังนั้นไม่น่าแปลกใจหรอกถ้าใครที่จะนะคะรอมานานเป็นโสดมานาน นะคะไม่น่าแปลกใจนะเพราะแม่มดน้อยมองว่าคุณกำลังรอใครสักคนหนึ่งที่ใช่สำหรับคุณจริงๆสี่ถ้วยหมายถึงบางครั้งนะคะคนที่ นะคะเรา นะคะ ชอบนะคะเขาก็ยังนะคะเฉยๆกับเรานะคะแต่คนที่เรามีความรู้สึกเฉยๆกับเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษในช่วงนี้เขาอาจจะเข้าใกล้คุณพยายามจะสร้างสถานการณ์เข้ามานะคะพูดคุยกับคุณมากสักนิดหนึ่งนะคะคนที่เขาพยายามที่จะเข้ามามีตัวตนในชีวิตคุณเขาพยายามนะคะที่จะเข้ามานะคะในชีวิตของคุณในช่วงเดือนนี้นะจะโดดเด่นไปทั้งคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันพฤหัสบดีนะคะหรือว่า เป็นคนที่เกิดอยู่ในนะคะวันเสาร์วันเดียวกันกับคุณก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุลมราศีธาตุดินก็ได้นะคะแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ